เมนูนี้อยากให้ทุกคนลองไปทำกันดูนะคะ ทำง่ายและอร่อยมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับช่องน้องไจโกะ Channel วันนี้นะคะ หนูก็จะพาทุกคนมาทำของทานเล่นค่ะ นั่นก็คือมาม่าห่อไส้กรอก ก่อนอื่นมาดูก่อนเลยนะคะ ว่าวัตถุดิบมีอะไรบ้าง
วัตถุดิบหลักๆก็จะมี 3 อย่างค่ะ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป แป้งทอดกรอบ ไส้กรอก บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป เลือกเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ เอายี่ห้อที่เพื่อนๆชอบเลยค่ะ ส่วนตัวหนูเลือกเป็นยี่ห้อไวๆค่ะ เพราะหนูชอบไวๆ
มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นหนูก็จะผสมแป้งทอดกรอบก่อนนะคะ
หนูใช้แป้งโกกิ 4 ช้อนค่ะ หนูใช้ช้อนแกงในการตวงค่ะ เทน้ำเย็นลงไปแล้วคนให้เข้ากันค่ะ
หลังจากผสมเสร็จแล้วแป้งก็จะหนืดๆประมาณนี้ค่ะ ถัดมามาเตรียมไส้กรอกกันค่ะ ผ่าปลายด้านหนึ่งเล็กน้อยให้เป็นแฉกเพื่อความสวยงามค่ะ ผ่าปลายเสร็จแล้วหนูก็จะมาเสียบไม้เลยค่ะ จากนั้นนำไปคลุกกับแป้งทอดกรอบบางๆ ทาแป้งทอดกรอบทุกไม้แล้ว เราก็นำมาคลุกแป้งทอดกรอบที่เราผสมไว้เลยค่ะ พอชุบแป้งทอดกรอบเสร็จแล้ว ก็มาเคลือบด้วยเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปค่ะ
มาเตรียมทอดกันเลยค่ะ ตั้งไฟกลางรอน้ำมันร้อนแล้วค่อยทอดค่ะ ตอนนี้น้ำมันของเราก็เริ่มร้อนแล้วนะคะ เดี๋ยวหนูก็จะทอดเลยค่ะ
ต้องระวังมือโดนกระทะด้วยนะคะเพื่อนๆ เพราะกระทะร้อนมากๆค่ะ
ต้องคอยกลับอย่าให้มาม่าไหม้นะคะ
ตอนนี้มาม่าของหนูก็เริ่มเหลืองกรอบแล้วนะคะ น่าทานไหมคะทุกคน กลับอย่าให้ไหม้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ น่าทานไหมคะ ทานคู่กับซอสมะเขือเทศจะอร่อยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวหนูก็จะไปทานเลยนะคะ มาทานกันเลยค่ะ จิ๊บ อร่อย กรอบมากเลยค่ะ มาม่าปกติก็กรอบอยู่แล้ว เอาไปทอดก็ยิ่งกรอบค่ะ
เมนูนี้อยากให้ทุกคนลองไปทำกันดูนะคะ ทำง่ายและอร่อยมากเลยค่ะ ฟินมากเลยค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ ทุกคนต้องไปลองทำตามดูนะคะ มันอร่อยมากๆเลย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย